สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องบ่าวลาวพากินพาเที่ยวด้วยครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เมื่อพามากินอ่าป่นปลาทูมื้อนี้ป่นปลาทูกับหนึ่งเฮ็ดแล้วก็แหนม ก่อนไปเฮ็ดเวียกก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับตอนเช้า มาเด้อครับ มาแซ่บๆร่วมกันครับ มาจดเลย กินทำนี่แหละครับ น้ำมันเก่าน้ำมันเจียงกินทำนี่แหละเหลือก็ไว้กินตอนเที่ยงต่อ บ่ต้องกินหลายพี่น้อง กินซำอิ่มเพิ่นว่า กินซำนี้กินซำนี้ก่อนเพิ่นว่า เงินเดือนออกก็เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเมื่อบ้านเมื่อซองฝากให้ลูกให้เต้า อยู่ไปจังซี่แหละครับพี่น้องครับอยู่ไปกินไปจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย กินไปความไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ว่ากะหกแน่เด้อพี่น้องเด้อ จังซี่แหละครับชีวิตแรงงาน ไกลบ้านงานต่างถิ่นพี่น้องเอ้ย กินซำนี้ สิกินหลายกว่าก็บ่มีพี่น้อง <laughs> อือข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่ๆเนาะป่นปลาทูแซ่บๆเผ็ด เผ็ดหนึ่งเฮ็ดมากินกับพี่น้อง เมนูยามมื้อเช้าก่อนไปทำการทำงานพี่น้องเอ้ย ต้องเติมเติมพลังก่อน แซ่บอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย กินแล้วครับเนื้อก็สิห่อคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย มันเหลือสิก็ห่อไปเฮ็ดไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงาน ก็ไปกินตอนเที่ยงต่อนะ ประหยัดแล้วพี่น้องเอ้ยไม่รู้ ไม่เห็นง่าย เพื่อพ่อเพื่อแม่เขาเนาะ เพื่อลูกเพื่อเต้า จังสิบ่ได้อืม ลำบากเนี่ยภายภาคหน้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็ช่วงนี้ก็อดทนสู้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยซ้ำเงินเดือนออก เดือนเดือนใหม่ <laughs> อ่ะตำนี้นะพี่น้องเอ้ย กินตำนี้นะพี่น้องแล้วก็จะห่อต่อเลย เดี๋ยวห่อกันเนอะ เที่ยวเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะห่อไปกินอ่าตอนเที่ยง อ่าหาบวงกับบ่มี บวงไหมนะแม่บ้าน อืม อืมเดี๋ยวก็ห่อไปกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย อืมทำนี่กับพ่อเลยพี่น้อง เข่าใช่แต่เข่านี่เนาะเข่าเออ ครับอืม ห่อไปกินตอนเที่ยงต่อพี่น้องครับเหลือจากนี้เดี๋ยวก็ห่อไปกินตอนเที่ยง กินซ้ำอิ่ม กินซ้ำยูยูโจ๊ะโจ๊ะนะ อ่ะ อ่ะอ่ะจะได้กับฝากคลิปนี้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่ไกลครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลาว หนุ่มลาวเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะอ่ะอ่ะสำนี้นะครับบ่ต้องเว้าได้ใหญ่ห่าง สวัสดีครับ สบายดี